เดี๋ยวจ้ะ
ขี่ปลาไข่
อืม
ขี่ตัวนี้หน่อยขี่ไอ้ไข่
โอ้โห
หลักฐานหลักฐาน มูลไอ้ไข่
นี่เป็นห้อย
ลองเลย เพิ่งเดินไปตะกี้เนี่ย
ก็ไปจองอยู่ที่เนาะ
ช่องนี้แหละ เกะรอยช้างนะครับ โอ้ เอามากินต้นหวาย ร่องรอยเขามาขุด เล่นโคลนนะเอา โคลนอาบตัวเองเขานะครับตรงเนี้ย ช้างอยู่ข้างบนนะครับได้ยินเสียงอยู่ ร่องรอยเขามาอาบโคลน รอยช้างเดิน ช้างอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวอยู่ข้างนี้ ร่องรอยเขากิน สมุนไพรเอาไปทำยังให้ไปยัง
ก่อไฟเหรอเนาะ
อ๋อ
กันยุง
กันยุงบ่ อ๋อ ได้วัตถุดิบแล้ว
ขี่ช้าง
ขี่ช้างป่า อยู่น้ำสร้างก็ได้ขี่ช้างนี่แหละครับ
น้ำสร้างก็ได้ขี่ช้าง
เอาหันหน้ามาได้ไหมยังท้ายเอาขี่ช้างไปได้ไหมยัง นี่แหละได้มูลช้าง ไล่ยุงอย่างดีแม่นบ่ โอ้จุดไฟไล่ยุง มันยังเปียกอย่าไปตากแห้ง
นี่จะลงยังไงนะเรา เสี่ยงหน่อยครับ ยัง
เราไปรอข้างนอกดีกว่า ข้างในมันเจียว โอ้เขาอยู่ในคลองเนี่ย เตียนหมดเลย เตียนหมดแล้ว ฝั่งนู้นเป็นอาหาร น้ำในคลอง อยู่ตรงไหน ช้างกำลังมา เห็นต้นไม้ทิ้งไว้ไหม ช้างกำลังมา เขาหากินต้นเตาลังอยู่ ดูรอบข้างก่อน แต่เห็นนะตัวหนึ่ง
เยียบเยียบเยียบ
ได้ยินเสียงหมา
มาแล้วมาแล้ว ห้องลั่นเลย
ออกแล้วมาแล้ว
มานี่เลยใช่ไหม
มานี่ละมานี่ละ เสียงร้องดันเลย เห็นแล้วนะ โอ้โหเห็นหัวเลยเนี่ย อ้าวแม่สร้อยเนี่ย แม่สร้อยแม่สร้อย
มาแล้วมาทันพอดี
นี่ ชะลมชะลม มาแล้วมาแล้ว
ตัวเล็ก
แดงแดงนะแดงแดงนะ
เขาอยู่เขาเลยใช่ไหม อยู่ฝั่งนู้นวัดวันเลยว่าจะนะ
เออ เออ
อยู่เอาคุ้มเลยใช่ไหม
เออ
มาทางนี้กี่ตัวแล้วกูน้อย
ได้ยินแต่เสียงนับไม่ได้มาหลายตัวบอกจำนวนไม่ได้แต่ว่าได้ยินแต่เสียงแต่เห็นอยู่ตัวนึงนี่แหละ
ไม่ใช่
เห็นสามจุดสามจุด
น่าจะไม่ต่ำกว่า3นะเพราะว่านี่ตัวนึงอยู่ตรงนี้
สามจุด มุมใหม่มุมใหม่อยู่เนี่ย
นั่น
ผู้ใหญ่ไม้มอนนี่เข้าเวรตะวันแล้ว
นี่มานี่ใคร
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่อะ
เร็วใครเร็ว นั่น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 ยวนนั่นเดี๋ยวใจละตรงนั้นละนี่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 เก็บต้องมาเรื่องนี้เดี๋ยวนั่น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 
แดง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 นั่นแหละแดงแดงนะใช่ช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุกกับ
อยู่ในนี้มาเป็น10 ปีผมไม่เคยเห็นเลย
พี่เขาเพิ่งจะไอ้นี่ มันมาครั้งแรกอะเดือนเมษา
ผมไม่เคยเห็นเลย ครับนี่ผมไปนี่ผมซื้อไอ้เอ๊ะนี่
มาเมษาปีที่แล้วโอ๊ยเมษาใช่ไหม
นู่นมันเดินอยู่ด้าน
จากระนอง
โอ้
มองเห็นกี่ตัว
สี่
ดี
ไหน
ได้อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ
อยู่ฝั่งนู้นสอง
สี่หรือสองอ่ะ
อยู่ฝั่งนั้นสองอยู่นี่สอง
อันนั้นสองนี้สอง นะ
นี่หนูทางเราเยอะอย่ามองหนูแล้วช่างหลาย
แม่หมูดึงเข้าไป
ไม่เห็นไหม ถ่ายตรงที่เห็น
ต้นใหญ่นะแม่หมูต้นใหญ่ดึงเข้าไป
ไปไหนจะไม่เห็นนะ
ไม่
ดึงเข้าไป
ไม่เห็นเดี๋ยวรอดึง อีกตัวนั้นลงก่อน
ก็กินใบอยู่ต้นที่เขาล้มกินยังไม่
มันเห็นอยู่ก็นี่มาดูสิ
ก็เห็นเนี่ย
ท้องแก่มันผิด
เนี่ย เห็นเต็มหัวเต็มตัวเลยเนี่ยทำไมจะไม่เห็น
เราจะไม่เห็น ตัวนี้
แต่กล้องนี่มันไม่เห็นโทรศัพท์เนี่ย
ดึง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 
อ้าว
นิดเดียว
มันต้องไปเพิ่มราคาแล้วล่ะถ้างั้น
หรือว่าที่ยืนไม่มั่น
เป็นไปได้
งวงเอื้อมไม่ถึง
อ่ะ
ไม่ถนัด
ดึงเลยแม่
เมื่อกี้เอื้อมแล้วไม่ถึง
ยังไม่ถึง
โอ้เห็นตาเลยเนี่ย
เอาแม่ เอาลงเลย เดินเข้าไปเดินเข้าไปเลยแม่เดินไป
ไม่ใช่ตัวนี้วนไปเหรอ หันหน้าไปทางไหนนะ เอ้าทำไมหันหน้ามาทางนี้แล้วล่ะ จะไปบ้านเราอีกนะ ไปบ้านเราอีกนะเนี่ย
โอ้เขาเก็บกินไล่ไปเรื่อยอ่ะ เขาเก็บ
ลงมาจ้ะ
จอดจอด
จอดตา
จอดริมถนนเลยนะครับถ้าจะดูจอดริมถนนเลย
จอดเลยจอดเลย
จอดฝั่งซ้ายก็ได้
กินเลย เนี่ยสองหกเลยรู้
เม็ดแล้ว
อ้าวแม่หมูไม่เอา อ้าว
จะดึงก่อน
จะดึง เล็งอยู่เคี้ยวอยู่ ไม่ต้อง
หาที่ยืน
ถึงงง
ถึงแต่เขายังไม่หมดอยู่
ดึงกลับไปแม่หมูดึงกลับไป
ลุ้นกัน
ดึงกลับ
ลุ้นกันลุ้นกัน จะหยิบไม่หยิบ
ดูนั่นเลย
ดูก็ค่อย เป็นยัง
นั่นนั่นเห็นไหมนั่นนั่น
โอ้เดี๋ยวไม่เจอในข้าวในเลยเหรอครับ
ป่วยเลยอยู่คนคนนี้
เอ๊ะ
เดี๋ยวฮะ
ขยับรถเข้าข้างในหน่อยครับ ขยับรถเข้าข้างใน